เองต้องฝึก ภายใต้ความกลัวที่อยู่ในใจของเอง ถ้าเองเอาชนะมันได้ พลังของเองก็จะเพิ่มมากขึ้น
ความกลัวในตัวผมนะครับ
ใช่
นายต้องทำได้
ข้าพเจ้าขอมอบกาย ถวายแด่พระองค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ข้าพเจ้าขอน้อมรับไปเอง ตายเป็นตาย โอมพยาไฟ
พี่ก้อน สำเร็จแล้ว
นายกรด นายทำได้แล้วนายทำได้แล้ว นายทำได้แล้ว
พี่ทำได้ เฮ้ย
ที่ฉันทำได้ ก็เพราะว่าเธอคอยให้กำลังใจ
ฉันเชื่อ ว่านายจะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ
ก็เธออยู่ข้างๆฉันไง ฉันเลยทำสำเร็จ
ดีใจด้วยนะ
นั่นสีไผ่นี่พี่จุนพริกไม่มีเยื่อใยเลย พี่ทิศ โอ้
เก่งมาก
BUGABOOINTER